สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนานะครับหัวข้อที่31ครับ การทรงเรียกที่เกิดผลคืออะไร คำตอบครับการทรงเรียกที่เกิดผลคือ พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยที่พระองค์ประการแรกนะครับพระองค์ทรงกระทำให้มนุษย์เห็นแจ้งในความบาปและความทุกข์ของตน ประการที่สองพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงกระทำให้มนุษย์เห็นแจ้งในความรู้ถึงพระเยซูคริสต์ ประการที่3ครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสร้างใจใหม่ให้กับมนุษย์ผู้เชื่อ ประการที่4ครับ พระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงชักนำและเสริมสร้างเราให้สามารถเปิดใจรับข่าวประเสริฐแห่งความรอดของพระเยซูคริสต์ที่ประกาศผ่านทางพระวจนะของพระเจ้านี่คือ4ประการในคำตอบที่ว่าการทรงเรียกที่เกิดผลนั้นคืออะไรพี่น้องครับให้เรามานมัสการพระเจ้านะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้เพลงชีวิตคริสเตียนบทที่301นะครับ301พระเยซูทรงเรียก ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ
พระเยซูทรงเรียกบรรดาศิษย์ริมทะเล เมื่อครั้งโบราณ สั่งให้ทิ้งอวนตามพระองค์ไปเพื่อให้ออกไปเป็นพยาน แล้วบัดนี้เรียกเราให้ออกมาจากความบาปและความวุ่นวายทรงเชิญให้เราตามพระองค์ไปแล้วจะมีความสุขสบาย พระเยซูเรียกเราให้ออกมาเลิกบูชาสิ่งของโลกนี้ อย่ารักสิ่งใดจนใจผูกพันรักพระเจ้ามากกว่าชีวิต พระเยซูเรียกเราด้วยเมตตาจงคอยท่าฟังสุรเสียงจงถวายตัวด้วยความเต็มใจรักพระองค์มากกว่าผู้ใด
พี่น้องครับในวันนี้นะครับเราจะมาดูถึงการทรงเรียก การทรงเรียกของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเป็นการทรงเรียกที่เกิดผล ภาษาอังกฤษเรียกว่า effectual calling หรือ effective calling นั่นเอง พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่1 2ทิโมธีบทที่1ข้อ8ข้อที่9ครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เหตุฉะนั้นอย่าละอายคำพยานแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา หรือของตัวข้าพเจ้าที่ถูกจำจองอยู่เพราะเห็นแก่พระองค์ แต่จงมีส่วนในการยากลำบากเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐ โดยอาศัยฤทธิเดชของพระเจ้า ผู้ทรงช่วยเราให้รอดและทรงเรียกเราด้วยคำทรงเรียกอันบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพราะเห็นแก่การกระทำของเราแต่เพราะเห็นแก่พระประสงค์ของพระองค์เอง และพระคุณซึ่งทรงประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ก่อนสร้างโลกมานั้น นี่คือ2ทิโมธีบทที่1ข้อ8และข้อที่9นะครับ เพิ่มอีกตอนหนึ่งครับในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อ37และ38โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เมื่อคนทั้งหลายได้ยินแล้วก็รู้สึกแปลกปลาบใจ จึงกล่าวแก่เปโตรและอัครสาวกอื่นๆว่า ท่านพี่น้องทั้งหลาย เราจะทำอย่างไรดี ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวแก่เขาว่าจงกลับใจเสียใหม่และรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคน เพื่อว่า พระเจ้า ทรงยกบาปผิดของท่านเสีย และท่านจะได้รับของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับผมขออนุญาตอธิบายถึงพระคัมภีร์ทั้งสองตอนที่เราได้อ่านมาแล้วนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการทรงเรียกที่เกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงมีพระราชกิจหรือพระองค์ทรงทำหน้าที่ของพระองค์ทำงานของพระองค์ก็คือการทรงเรียก เราทั้งหลายนะครับต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเราทั้งหลายได้รับการทรงเรียกที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราตอบสนองต่อการทรงเรียกนั่นเอง เรากลับมาถึง4ประการนะครับที่ผมได้กล่าวไว้ตั้งแต่เบื้องต้น การทรงเรียกที่เกิดผลนั้น ทำให้เราเห็นแจ้งทำให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เรายอมรับว่าเราอยู่ในความทุกข์เราอยู่ใน การที่เราจะต้องรับค่าจ้างของความบาปก็คือความตายนั่นเองนั่นเป็นประการแรกของการทรงเรียกนะครับ ประการที่2ครับ การทรงเรียกของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้เราเห็นแจ้งถึงความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์คืออะไรครับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์นั้นก็คือการที่เรารู้และยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับด้วยปากนะครับและเชื่อด้วยใจว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยรอดของเรา นั่นคือประการที่2ครับเห็นแจ้งในความรู้ เกี่ยวกับองค์พระเยซูคริสต์ ประการที่3ครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้ทำให้เราได้บังเกิดใหม่สร้างใจใหม่ พระคัมภีร์ได้บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วการสร้างใหม่ครับมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการเกิดใหม่ที่อยู่ข้างในการเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณ ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับการบังเกิดใหม่คือการที่ คนคนนั้นนะครับเริ่มต้นที่การกลับใจ การกลับใจนั้นก็คือการเสียใจครับเสียใจ ในสิ่งที่เป็นความบาปที่เราเคยทำมาก่อน หรือสิ่งที่ได้ทำไปแล้วซึ่งเป็นความบาปทั้งหลาย พี่น้องครับตรงนี้ครับเป็นเรื่องของการกลับใจใหม่ การที่เราสำนึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนบาปเราช่วยตัวเองไม่ได้เราต้องกลับใจ ขอรับการช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับ step ต่อไปก็คือการที่เราจะต้อง ทูลขอการอภัยโทษ สารภาพบาปกับพระเจ้าและทูลขอการอภัยโทษจากพระเจ้า นะครับนั่นคือขั้นตอนการกลับใจใหม่นั่นเอง พี่น้องครับการที่เราจะมีใจใหม่ นะครับได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็คือต้องกลับใจต้องอธิษฐานสารภาพขอการอภัยโทษจากพระเจ้า นะครับ และเราเองนั้นจะต้องไปถึงขั้นตอนที่3ครับก็คือการที่เราจะต้องเปิดใจออกต้อนรับพระเยซู step ที่3นะครับคือการเปิดใจออกต้อนรับพระเยซู ให้เข้ามาให้พระองค์เสด็จเข้ามาประทับอยู่ในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด และประการที่4 step ที่4ก็คือการที่เราต้องตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดไปนั่นคือ4 step ผมพูด เน้นย้ำซ้ำทวน นะครับเน้นย้ำซ้ำทวนให้พี่น้องได้เข้าใจ นะครับหลายๆท่านคงท่องได้จำได้กรุณาอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาที่เรานำรับเชื่อพระเจ้าเราต้องมีทั้ง4ขั้นตอน4 step นี้นะครับ นะฮะ4 step นี้ถ้าพี่น้องฟังแล้วยังจำไม่ได้ขอให้ท่านกลับนะครับ revise กลับไปที่จะไปฟังใหม่รอบหนึ่งนะครับ4ขั้นตอนผมจะไม่ขอพูดซ้ำ พี่น้องครับ นี่คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงเรียกเรา นะครับ และในที่สุดนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้เรารับข่าวประเสริฐแห่งความรอดไปถึงความรอดโดยผ่านทางการประกาศผ่านพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่าการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ทำร่วมกันกับพระวจนะของพระเจ้านะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระเจ้า ซึ่งเป็นพระคำนะครับของพระองค์เอง นะฮะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา มาทำให้เรานั้นได้รับความรอดนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็เริ่มต้นจากการทรงเรียกนี่แหละครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การอธิบายพระคัมภีร์2ทิโมธีบทที่1ข้อที่8และข้อที่9นะครับทำให้เรารู้ว่าข่าวประเสริฐนั้น นะครับโดยอาศัยฤทธิเดชของพระเจ้าเราจะได้รับความรอด นะครับและการทรงเรียกที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเป็นการทรงเรียกที่บริสุทธิ์จริงๆครับเป็นการทรงเรียกที่ไม่มีอะไรเคลือบแฝงเป็นการทรงเรียกที่จะให้ชีวิตของเรานั้นบริสุทธิ์ ให้ชีวิตของเรานั้นได้หลีกพ้นนะครับรอดพ้นหลุดพ้นจากผลของความผิดความบาป พี่น้องครับการที่เรานะครับได้รับการเรียกนั้นแท้จริงแล้วมาจากพระเจ้านะครับไม่ใช่เราเลือกเอง นะครับไม่ใช่เราเริ่มต้นแต่พระเจ้าเป็นคนเริ่มต้น พระเจ้าเริ่มต้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเริ่มต้นโดยการทรงเรียกเรา นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าและถือว่าเป็นพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับเราจะต้องสำนึกและ เราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณนี้ ซึ่งเป็นพระคุณที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกนั่นหมายถึงว่าการทรงเรียกนั้นก็เชื่อมโยงนะครับกับการกำหนดไว้ล่วงหน้า การทรงเลือกนะครับ ก็เชื่อมโยงกันการทรงกำหนดล่วงหน้า นะครับการทรงเลือก มันเกิดขึ้นและเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็ทรงเรียกเรา ถามว่าใครเรียกเราครับนั่นคือพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเรียกเราและการเรียกของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเกิดผลแน่นอน 100% ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการทรงเรียกเรานะครับมาถึงพวกเราทั้งหลายที่ถูกเลือกไว้ก่อนหน้านั้น มาถึงพวกเราทั้งหลายที่ถูกกำหนดไว้ก่อนหน้านั้น นะครับขอให้พี่น้องที่จะได้มีโอกาสทำความเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ครับ คำอธิบายพระคัมภีร์กิจการบทที่2ข้อ37 38นะครับ พูดถึงเรื่องของคนเหล่านั้นที่ได้ยินคำแบ่งปันคำเทศนาของเปโตร นะครับเขาก็ได้ยินแล้วนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงาน การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานนั้นเพิ่งไม่ใช่ว่าเขารู้สึกแปลกปรับใจ คำว่าแปลกปรับใจก็คือว่ามีความรู้สึกที่ไม่เหมือนปกติมีความรู้สึกไม่ธรรมดา นะครับมีความรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังแตะใจของเขาพระเจ้ากำลังเรียกเขา ฉะนั้น พวกเขาได้พูดกับเปโตรอัครสาวกทั้งหลายนะครับว่า ท่านพี่น้องทั้งหลายเราจะทำอย่างไรดีพี่น้องเห็นไหมครับ การที่พระเจ้านั้นเริ่มต้นที่จะเรียกใครก็ตามแน่นอนครับคนนั้นจะตอบสนองครับ ก็ถามว่าทำยังไงดีเปโตรก็บอกกับพวกเขาครับบอกว่าจงกลับใจเสียใหม่และรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคน เพราะว่าพระเจ้าจะทรงยกความบาปผิดของท่านเสียและท่านจะได้รับของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่ครับพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ชัดเจนครับ พระคัมภีร์กำลังบอกว่าให้เรากลับใจเสียใหม่ นะครับการกลับใจเสียใหม่ก็คือการที่คนคนนั้นจะรู้แจ้งเห็นจริง ในความอันตรายนะครับในค่าจ้างของความบาปซึ่งก็คือความตายนั่นเอง พี่น้องครับการที่คนคนหนึ่งทำบาปนั้นเขาไม่เพียงแต่ต้องรับผลของบาปนะครับเขายังต้องจมอยู่ในความทุกข์ ที่จะเกิดจากการกระทำของเขา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนั้นนะครับกลับใจเสียใหม่ คนคนนั้นประกาศตัวเองว่าเขาจะติดตามพระเยซูตั้งใจติดตามพระเยซูตลอดไป พี่น้องครับการยกความบาปผิดก็จะเกิดขึ้นครับ การที่เขาจะได้รับของประทานและการทรงนำของพระเยซูต่อจากนั้นเป็นต้นมาก็เกิดขึ้นครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะหันกลับไป ดูชีวิตของพวกเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะตรวจตราชีวิตของพวกเรา และเราจะขอบคุณพระเจ้า เราจะเห็นพระคุณของพระเจ้า เราจะเห็นถึงพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทรงเรียกเรา พี่น้องครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะ ส่องสว่างในชีวิต ของเราในความคิดของพี่น้องทุกท่าน เพื่อที่เราจะเห็นถึงการทรงช่วยให้รอดของพระเยซูคริสต์ ขั้นตอนต่างๆที่เกิดขึ้นได้กล่าวมาแล้วนะครับเป็นขั้นตอนที่พูดถึงเรื่องของการทรงเรียกที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำให้เราได้รู้แจ้งเกี่ยวกับความบาป พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำให้เรารู้แจ้งเกี่ยวกับพระเยซูที่ช่วยเราให้รอด พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทำให้เราบังเกิดใหม่สร้างใจใหม่ให้กับเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นชักนำให้เรา รับข่าวประเสริฐแห่งความรอดและได้รับความรอด พี่น้องครับนั่นคือทั้ง4ประการซึ่งพูดถึงเรื่องของการทรงเรียก ถึง ช่วงสุดท้ายในเช้าวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งต่างที่ได้กล่าวไว้นะครับได้พูดไปได้สอนได้แบ่งปันในเสียงศิษยาภิบาลนะครับการตอบรับของหลายๆท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำคริสตจักรบางท่านเป็นศิษยาภิบาลนะครับก็ได้เขียนคำหนุนใจมาหาผมทำให้ผมได้รับกำลังใจ และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพานะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ผมเองนั้นจะมีกำลังที่ได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มีกำลังมีพลังในการที่รับใช้พระเจ้าด้วยการทำเสียงศิษยาภิบาลนี้ต่อไป ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาขออธิษฐานเผื่อผมด้วยนะครับที่จะมีกำลังใจมีพลังมีสติปัญญามีฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการรับใช้พระเจ้า ในการที่จะเป็นพรให้กับพี่น้องผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าผมตั้งใจที่จะทำให้เสียงศิษยาภิบาลนี้นะครับที่จะ ไม่เหมือนใครนะครับ ในเรื่องของการขุดลึกในพระวจนะของพระเจ้านะครับก็ขอพี่น้องที่จะติดตามและกรุณาแนะนำนะครับหากมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับยินดีที่จะรับฟังพี่น้องที่รักทุกท่านครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงนำของพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ทำให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้รู้ถึงความจริงที่เกี่ยวข้องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เกี่ยวข้องกับความรอดเกี่ยวข้องกับการทรงเรียก และขอบคุณพระเจ้าที่การทรงเรียกของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้เกิดผลจริงในชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อข้าพระองค์หลายมองย้อนกลับไปถึงการทรงเรียก ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานการตอบสนอง ในการทรงเรียกที่เกิดผลทำให้พวกข้าพระองค์หลายนั้นรู้จักกับพระเยซู ทำให้พวกข้าพระองค์หลายนั้นสัมผัสถึงการทรงนำพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงเรียกพวกข้าพระองค์หลายให้เป็นลูกของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดประทานความมั่นใจ ในการที่พวกข้าพระองค์หลายจะรับใช้พระองค์ ในการที่พวกข้าพระองค์หลายจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ เพื่อที่พระองค์หลายจะตอบสนองอย่างถูกต้อง ตอบสนองต่อพระคุณและของประทานของพระองค์ ที่การจัดเตรียมของพระองค์มาถึงชีวิตของพวกข้าพงหลายอย่างเพียงพอสม่ำเสมอและไม่เคยขาด ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของข้าพงหลายนั้นอยู่ในการสรรเสริญพระเจ้า อยู่ในพระวจนะของพระองค์ มีชีวิตอยู่และไหวตัวในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ภายใต้การทรงนำของพระองค์ภายใต้การจูงใจ ขอบันดาลแรงปรารถนา ความปรารถนาที่มาจากพระองค์ให้กับพวกข้าพงหลายด้วย เพื่อที่ข้าพงหลายจะมีจิตใจปรารถนาจะรับใช้พระเจ้า จิตใจปรารถนาที่ข้าพงหลายนั้นจะอยู่ในทางของพระเจ้าจะเชื่อฟังพระองค์ จิตใจปรารถนาที่จะเห็นถึงแผ่นดินของพระเจ้า ได้ขยายออกไป โดยการนำวิญญาณมาถวายกับพระองค์ ที่จะสร้างสาวก ให้พี่น้องได้เติบโตขึ้นเป็นสาวกติดตามพระเยซูและสร้างสาวกต่อไปได้ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพระพร อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันให้อยู่ในน้ำพระทัยให้อยู่ในพระคุณของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ